ตายแล้ว
นี่ อันนี้จะเป็นไอติม อ่า มีสามรสเด็ดตัวนี้ โกโก้ แคนตาลูป แล้วก็กะทิมะพร้าวเนาะ วันนี้ไอติมออกสี่ถังเหมือนเดิมท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ นี่ เมื่อคืนนี่ว่าฝนสิตกเนาะ ทั้งมืดทั้งผ่าห้องทั้งลม สุดท้ายก็บ่ตกตื่นมากับอากาศร้อนคือเก่า อันนี้ของพ่อน้องเมย แต่ยังไปรับคุณยายอยู่ แล้วยังบ้านไปขาย ออกไปแล้วเจ้าหนึ่ง ยังเหลือสาม ไอติมออกสี่ถังนะวันนี้ ตื่นมาก็เตรียมของไปขาย เป็นอย่างไรเมื่อวานบ่ได้มาขาย
เมื่อวานบ่ได้มาพาน้องมนต์พาน้องน้ำมนต์ไปประกวดเสียงเพลง
หยุด ติดงาน
ติดงานพาลูกสาว
แต่ว่าเพิ่นให้ลูกชายเพิ่นมาแทน
ลูกชายมาแทน
เนาะ
มามาเลย แทนหลังแทนเลย
มาขายเลยบ่นี่
จับจองเลย
อืม
ไปเลย จองทางไปเลย ขายคือเก่าคนคนเคยขาย คนเคยขายขายคือเก่า
อ๋อมื้อนี้เอาไปบ่หลาย
เอาหกโลหลาย
หกโลหกกิโลนะจ๊ะ กะทิมะพร้าวกับเผือก
<coughs> มื้อนี้ไปจบจอบเบิ่งมองนะฮะเบิ่งมองงานเบิ่งมีงานบ่
ใครดอกส่วงนี่ก็งานหลายอยู่เนาะงานบุญงานดอกงานแต่ง งานแจก ส่วนใหญ่นะบุญ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี น้องบัวทาคือเก่า
พ้อกัน
ตลาดอาหารทะเลคือเก่าเด้อ
ใครดอกมื้อนี้อาอากาศก็ร้อนอยู่
ไปมื้อนี้ นี่มาไปมื้อนี้คือเก่าเด้อ
อันนี้เจ้าใหม่มาขายจักมื้อแล้วนี่นะ
มือที่สอง
มื้อที่สองมื้อวานมื้อแรกแหกหมาน ขายเบิดถังพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิดทาง
เมิดมาตั้งแต่เว้นเมื่อวานนี่
เดี๋ยวเบิดหนทางบ่
เจ้าเก่าเจ้าเดิมท่านผู้ชมหางกับมาแตไทย มาขายมื้อแรกมื้อวานนี่ เพิ่นไปขายอยู่ไทยเพิ่นก็ขายไอติมเนาะ อยู่แถวอ่า จังหวัดอุบล มื้อนี้บ่ได้ขายแต่ไอติมเด้เพิ่นขายน้ำพร้อมเนาะ มีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็ มีชาเขียว ชาไทย สิไปเอาน้ำแข็งอีก อยู่ในยุคนี้สมัยนี้น่ะสิขายอย่างเดียวไปบ่รอด ต้องเอาเบิดซุอย่าง อืม
กำลังหาทางอยู่นี่นะ
ไผดีไผอยู่พะนะ
ดวลกันเลย
อืม การค้าการขาย เนาะ
เงินมันหลายใส่เงินหลายผู้มื้อนี่
งานก็หลาย อันนี้ลูกชายเพิ่นเคยอั่นขายแถว อำเภอวังน้ำยืนซะบ่
อำเภอดำเนินอำเภอพิบูล
เดชอุดม อำเภอพิบูลมังสาหารแถวนั้น ไปอยู่จักปี
สองปี
ไปขายอยู่ไทยสองปี กลับมาขายอยู่ลาวต่อพี่น้องจ๋า
ได้ความรู้ได้บทเรียน
อืมกะเพิ่นก็เคยมีประสบการณ์ในด้านการขายไอติม เพิ่นก็เลยมาขายไอติมต่อพี่น้อง มารับไอติมอยู่บ้านบ่าวหมีขาย
ฉันสิกินพี่น้องน้องบ่ท่ามื้อนี้ลงไปสามคัน ไปเดียว
ป๊าด
ไปลงไป
แล้วตีไปก่อน กินกับน้องบัวไป
อันขาย อันไปขายก็เว้ากันอยู่บ่สิไปสายใดสายใดบ่แม่นอันขี่รถตามหลังกันไปไล่ๆ
ไปลำลังกันเลื่อนๆเลยไปแยกกันบ่ได้วันหนึ่ง
อืม อืม
ลงไปตรงมัน ไป มีพุ่นให้สิบพันแต่อยู่พุ่น เรียน ตามหลังกันอยู่
แต่ว่าขายเราก็ต้องขายส่ำที่เราขายเบิดพี่น้อง ว่ามื้อหนึ่งเอาไปจักกิโล สมมุติว่ามื้อหนึ่งแปดกิโลก็คือแปดกิโล ถ้าว่าขายเบิด อ่า ก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณขึ้นเนาะ ถ้าขายได้แค่นี้ก็ ก็ส่ำนี้
คำนวณให้มันถูก
แต่ว่าถังหนึ่งก็ถ้าอัดเต็มก็เป็นสิบกิโล อันนี้ของพ่อน้องเหมยเดี๋ยวไปรับคุณยาย เพิ่นกลับมาพู้นแหละประมาณเที่ยงก็สิไปขายไอติมต่อ เนาะ ถังแรกน่ะออกไปแล้ว ตัวแทนสามถังแล้วก็ เจ้าของขายเองถังหนึ่ง
พี่หวังครับ
ถ้ามีของอันไปขายเพิ่มประเภท พวกผักหมักถั่วหมักแตงข้าวโพดก็คือ เอาไปขายรอบเดียวจบเลย
ต้องรอหารถกลับมา โอ้บ่มักไว้บ่ได้เหี่ยว
เนี่ย
เหี่ยว
แต่ว่าแถวบ้านเนี่ยเขาเจ้าอั่นไปขายไอติมอยู่ไทยหลายเด้ คือว่านั่นแหละเนาะ คันเราไปขายต่างถิ่นต่างแดน บ้านเช่าเขาซื้อ ไล่ค่านั่นค่านี่แทบสิบ่เหลือเด้ แต่ว่าอยู่บ้านเรามันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ ได้มึงได้มื้อหนึ่งอั่นสามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยมันก็ยังบ่ค่อยได้เสีย
พอแล้วบ่
ต้องไปแต่เช้า พยายามทำยอด ก็คือให้ได้ขายหลายๆ ให้ได้ขายเบิดเนาะ มืดก็สร้างมัน ขอเพียงแต่ได้ขายเบิด ถ้าขายบ่เบิดล่ะคือ มันก็ได้กำไรน้อย ได้อยู่แต่ว่าได้กำไรน้อย ถ้าเราขายเบิดก็คือได้กำไรหลาย การขายของมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ ต้องพยายามให้ได้ขายมากที่สุด ถ้าว่าเราขายเบิด มื้อหลังมาเราก็เพิ่ม ต้องทำยอดขาย <coughs> เลาะไปเรื่อยๆ ตามหมู่บ้าน ตามโรงเรียน แล้วก็ตามงาน ถ้ามีงานบุญก็สิได้ขายดีแหน่ ถ้าโชคดีกว่านั้นก็คือมีคนเหมาเนาะ เหมาแบบเหมาโรงงานนะพี่น้อง ขายเองแน่แล้วก็รับงานพร้อมเนาะ ถ้าเขาเจ้าแบบสั่งจั่งซี้นะก็ขายยกถังไปเลย ไปแล้ว
แป้ง
ถ้าออกงานนี่ก็แล้วแต่เจ้าภาพเขาเจ้าสั่งเนาะ ว่าเขาเจ้าอยากได้เท่าใด เริ่มต้นที่หลักพัน พัน สองพัน สามพัน แล้วแต่เนาะ ก็เฮ็ดตามนั้น ถ้าว่าระยะทางไกลแน่ก็สิก็สิรับ สองสามพันขึ้น รสชาติก็แล้วแต่รสลูกค้าต้องการ อยากได้รสหยังสามารถเฮ็ดให้ได้เนาะแม่น้องเหมยเป็นคนเฮ็ดแต่ละมื้อกว่าสิแล้วน่ะปั่นฮอดเที่ยงคืนพู้นไอติม เดี๋ยวนี้ก็ซื้อตู้แช่มาเพิ่ม เมื่อวานนี้เพิ่นขายดี ขายเบิดตั้งแต่สามโมงมื้อนี้ก็เลยมีน้ำมาเพิ่มเนาะให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ ถ้าผู้ใดบ่กินไอติมก็มีน้ำเนาะน้ำเย็นๆ มีชานมชาเขียว มีน้ำโค้ก น้ำเขียวน้ำแดงเนาะขายน้ำพร้อม แต่ว่าคือว่าแหละพี่น้องบ้านเฮาสิขายแพงบ่ได้เด้ สูงสุดก็คือยี่สิบบาท สิบบาท ยี่สิบบาทเนาะไอติมห้าบาท ก็ขายบ่ได้มีขนมปังบ่เนี่ย มีบ่นี่ อันนี้คือห้าบาท สิบบาทเนาะพ่อน้องเมยนะสิออกนำหลังหมู่แต่ละมื้อสิออกไปประมาณอ่าประมาณสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงบางทีก็บ่ายแล้วแต่เนาะแต่ว่าคนอื่นน่ะออกแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงเพราะว่าต้องฟ้าวทำยอดยอดขายแต่ละมื้อให้มันเบิด เพื่อสิอยู่รอดแต่ว่าของพ่อน้องเหมยเนี่ยส่วนใหญ่น่ะเพิ่นเป็นนั่นมีลูกค้าประจำอยู่แล้วเพราะว่าขายมาบ่ต่ำกว่าสิบกว่าปีเนาะเพิ่นเอาไปหลายแต่ละมื้อนี่เป็นสิบกิโลแต่ว่าก็แล้วแต่บางบางมื้อขายดีก็เบิดบางมื้อก็ยังเหลือหน่อยนึงจั่งซี้มื้อเหลือมื้อขายเบิด
เจ้าของรถเหรอ
ไปขายอยู่ไทยอันเบิดมื้อละจักกิโลซะ
มื้อละสิบโล
เออมื้อละสิบโลก็โอเคอยู่เนาะ
สิบโล
อันนี้เอาไปจักโลมานี่เจ็ดโลเมื่อวานก็เจ็ดบ่เมื่อวานนี่หกโลนะเบิดมื้อนี้เพิ่นเพิ่มอีกหนึ่งกิโลเอาไปเจ็ดโลถ้าหมดอีกมื้อนี้มื้ออื่นก็เพิ่มเป็นแปดโลเนาะต้องทำสถิติในการขายทำยอดทุกวันบ่เห็นบ่พ่อใหญ่อันนั้นเรามาค่ำเสมอจนตะเวนตกมืดคันบ่เบิดก็ต้องพยายามขายมันเบิดแต่ซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็ลงทุนก็แพงแพงต้นทุนแพงเนาะน้ำแข็งเนี่ยกระสอบละเจ็ดสิบบาทน้ำแข็งบดสอบละเจ็ดสิบบาทค่ากระสอบอีกห้าบาทเจ็ดสิบห้าโพดโพหลายคนบอกว่าน้ำแข็งอยู่ไทยถูกแม่นอยู่พี่น้องเพราะมันมีโรงงานหลายเนาะอยู่ไทยน้ำแข็งหลอดก็หกสิบน้ำแข็งบดเจ็ดสิบบวกกระสอบเพิ่มห้าบาทคันบ่มีกระสอบใส่ทุกอย่างคือต้นทุนนี่ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะขายดีก็เลยซื้อตู้แช่มาใหม่พี่น้องตู้แช่อันเก่านี่อำมาลาเพิ่นซื้อมาใส่แช่อาหารเนาะมันก็เลยอั่นแช่บ่ได้ <coughs> เพราะส่วนใหญ่มีแต่อาหารเต็มอยู่อาหารแช่แข็งตู้เย็นก็เต็มเนี่ยเพิ่นเลยซื้อตู้แช่มาใหม่ตู้แช่ก็บ่ได้ถูกๆราคาหมื่นหมื่นกว่าเนาะอันนี้แบบตู้ใหญ่เลยเด้อืมแต่มันมีกระจก <coughs> อันตู้นี้ซื้อมาแช่ไอติมโดยเฉพาะเนาะสำหรับคนที่เขาเจ้าซื้อไปขายตามร้านหรือว่าแบบเอาไปอัดถังอ่ะก็สิแช่ไว้ให้เนาะถ้าเป็นถังที่เขาขายประจำนี่มันต้องอัดใส่ถังมันเลยบ่ต้องใส่ตู้แช่เนาะอันนี้สำหรับคนที่เขาซื้อไปขายต่อตามร้านอันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะอันนี้รสชาไทยรสเผือกโกโก้กะทิอันนั้นจะเป็นทุเรียนนี่เนาะอัดไว้แต่ว่าขายเป็นกิโลเด้อันนี้จะขายเป็นกิโลเวลาเขามาซื้อตามร้านค้าก็มีหลายร้านอยู่ที่รับไปอ่าขายต่อเนาะแต่ว่าเพิ่นทยอยเฮ็ดไว้เพราะว่าบางมื้อก็บ่มีเวลาก็เฮ็ดนำบ่ทันมันมีหลายเจ้าจั่งซี้ก็เฮ็ดแช่ไว้แช่ไว้เนาะแล้วก็ส่งเขาเจ้า แต่ว่าตอนนี้ร้านค้าก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ร้านค้าที่รับไปขายต่อเนาะ ถ้าเขาเจ้าขายเบิดเขาเจ้าก็มาเอา ก็เลยจำเป็นต้องได้ซื้อตู้แช่มาเพิ่ม เตรียมออกไปขายแล้วเนาะ ต้องเป็นถังสีส้มพี่น้อง มาจากบ้านบ่าวหมี ผู้ใดเห็นก็อย่าลืมแวะอุดหนุนได้เนาะ วันนี้ก็ออกไปสี่ถัง ออกไปแล้วสองนี่ถังที่สาม มีน้ำพร้อม แต่ปีที่แล้วนี่มีอันผัวยายลี่ไปขายน้ำ แต่ว่าปีนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ไปขายจักถังอยู่ เพิ่นบ่ค่อยว่างบ่มีเวลาเพิ่นว่า เพิ่นก็อยากไปขายอยู่เนาะ
เดี๋ยวไม่ได้
พ่อค้ามันจะใช้อีกบัดพ่อค้าหน้าใหม่
อ้าว
รอได้
พ่อค้าทั้งน้ำทั้งไอติมตัวนี้
ขายทุกอย่าง เอากับลูกเล่าหั่นแล้ว ลูกพ่อใหญ่น่ะ
แม่นบ่
อืม
เอาคือล่อได้อสู
นั่นดิ
เอา เอา
หากระสิ
เอาก็ซื้อซอยแหกมานเพิ่นน่ะแม่
คือล่อเถอะ
เอาแล้ว
เส้นน่ะกว่าสั่ง
แหกเส้นเลยเหรอ
เขาว่าห้ามเซ็นห้ามกินฟรี อืม
เอาแล้วพ่อใหญ่เราไปแหกบทไปขาย
แล้วไปแล้ว
ไปก่อนเลยสองคันแล้ว
อืม
ขายทั้งพ่อทั้งลูก
มัน
เอา
เอา
พวกลูกแล้วเนี่ย
ก็ยังบ่รวยอยู่ได้ขายทั้งพ่อทั้งลูกกะ
เอาเรากลับไปขายอยู่ไทยหังกะมามือสองมือนี่นะ
มือทั้งมือเขา
มื้อวานเราไปขายมือแรกนะเบิด เออพ่อค้าหน้าไม้นี่เบิด เรามาแต่เว้นผู้เมื่อวานเนี่ย
รอเด้อ
อืม
มันเป็นยังไง เก็บวาน
ฟังอีกแล้วตอกเลย
ยังยังกันอะไรกันต้อง
จ้าในอีกอย่างแบบ
เป็นไงอยู่
ในอีกอย่างใดๆจ้า
เป็นไง
ไปรับน้ำแข็งต่อ เอาไปไปมานมานฟ้าวขายฟ้าวเบิด ไปแล้วท่านผู้ชม อย่าลืมอุดหนุนได้เนาะ ทีมงานขายไอติม